ขายบ้านแบบนี้มีแต่รวยกับรวยค่ะครูฝนเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ตอนเริ่มต้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเวลาที่เราจะซื้อบ้านหลังแรก หรือคอนโดหลังแรกมาลงทุนเราจะมีความกังวลอย่างมากเลยว่าเฮ้ยแล้วมันจะขายออกไหมมันจะสามารถเพิ่มฐานะทางการเงินให้เราได้หรือเปล่า เพราะสิ่งที่เรากลัวคือขายไม่ออกค่ะ และไม่ใช่แค่กลัวตัวเองขาดทุนนะคะ แต่กลัวที่บ้านเป็นห่วง กลัวคนที่เขารอดูเราอยู่เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง ดังนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมั่นใจเลยคือทำยังไงล่ะ ให้มันขายออก สิ่งที่ครูฝนให้ความสำคัญนะคะ นั่นก็คือการตกแต่งบ้าน ตกแต่งคอนโดให้มันขายออกได้ไวค่ะ ให้คุณนึกแบบนี้เวลาที่เราไปซื้อของ คุณเห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่าผลไม้ถูกวางตามตลาดแล้วใส่ถุงพลาสติก มันดูไม่น่าซื้อ แต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งที่ต่างคือ ถ้ามันเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งใส่กล่อง หรือว่าใส่ถุงที่สวยๆมันก็จะน่าซื้อ แต่ความน่าซื้ออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้า มันก็จะเป็นตามกลุ่มอายุ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญค่ะครูฝนขอเปรียบเทียบง่ายๆละกันว่าการปรับปรุงหรือการแต่งห้องเปรียบเสมือนการเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งให้บ้าน ให้ตรงกลุ่มตรงใจลูกค้ามากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราอะค่ะเขาอยู่ช่วงอายุเท่าไหร่ แล้วเขาชอบแบบไหน เพื่อที่เราจะได้ตกแต่งบ้านนะคะ ให้ตรงตามนั้น ในคอร์สของครูฝนนะคะคอร์สเทคนิคลับปรับปรุงทรัพย์ฉบับนักลงทุนเนี่ยครูฝนจะให้ความสำคัญในการวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า ก่อนที่คุณจะควักเงินลงทุนปรับปรุงต่อเติมหรือซ่อมแซมอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้ก่อนค่ะว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร ควรจะเลือกกระเบื้องแบบไหน ควรจะเลือกการจัดวาง layout ของบ้านหรือห้องแบบไหน เพื่อให้ตรงใจเขา และมันจะได้ขายไว เราจะได้รวยจากการลงทุนนะคะ และเป็นโอกาสดีมากเลยครูฝนจัดโปรแกรมนี้ที่เป็นเรียนสดเจอตัวสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเข้าวงการอสังหา และกำลังจะถามตัวเองว่าฉันควรจะทำยังไง ให้มั่นใจได้ว่าในการที่ซื้อบ้านมาลงทุนคอนโดมาลงทุน บ้านหลังนี้คอนโดหลังนี้จะสามารถขายออกได้ไวและทำกำไรให้กับลูกค้าได้ครูฝนอยากให้คุณมาเจอกันนะคะ ในเดือนเมษายน 2567 นี้ครูฝนจะพาพวกคุณไปดูของจริงเลยว่าครูใช้วัสดุอะไรครูมีวิธีการเลือกวิธีการวิเคราะห์ลูกค้ายังไงนะคะ ในการลงทุนมันจะได้เกิดประสิทธิภาพที่สูงสุด แล้วก็ทำกำไรให้กับคุณได้ สนใจทัก LINE @SITUMFON ค่ะ